สำนักศิษย์เดียวกัน ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ข้าควรต้องชดใช้เหมือนเรื่องปกติ เอาคัมภีร์คืนมานะ ไม่งั้นวันนี้ฉันจะให้แกตายตามอาจารย์ฉันไป
หลักการถูกต้อง แต่ว่าต้องรอดก่อนถึงจะทำได้ เฮ้ย อย่ามาใช้กำลังแถวนี้สิ โอ้ย นั่นไง นั่นไง
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว ไว ไว
สารสาร
เรียบร้อย ได้เวลา
ว้าว กับโตโยต้าเฟสติวัล ป่าหรือคน เกิดอะไรขึ้นครับ อาจารย์ตั้ม นครินทร์ พันไทย อาจารย์นักแต่งเพลงชื่อดัง ออกมา ป่าหรือคน เกิดอะไรขึ้นครับ อาจารย์ตั้ม นครินทร์ พันไทย อาจารย์นักแต่งเพลงชื่อดัง ออกมาเคลื่อนไหวถึงผลงานเพลงเพชรชาวดินร่ายยาวแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าปล่อยทีเซอร์ออกมาเพียง 1 นาทีกับ 11 วินาทีเท่านั้นนะครับ ทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด สำหรับผลงานเพลงเพชรชาวดิน ที่ขับร้องโดยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แน่นอนทุกคนเพลงนี้เป็นผลงานเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อ ที่จะเข้าโรงภาพยนตร์นะครับ ในวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 นี้นะครับ ล่าสุดทุกคนอาจารย์ตั้ม นครินทร์ พันไทย ผู้เขียนเพลงเพลงนี้นะครับ ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวถึงเพลงนี้เนี่ยบอกว่า เพลงเพชรชาวดิน ผมตั้งใจเขียนมากๆ ครับ ถึงแม้ช่วงได้รับโจทย์ชื่อเพลงมา ตอนนั้นผมอาจจะยังยุ่งๆ อยู่ แต่ก็พยายามเจียดเวลามาเขียนเพลงให้ โดยได้รับมอบหมายจากท่านทนายเอ และบอสโจ ยมนิล เพราะกลัวไม่ทันงานหนังที่จะต้องเดินไปข้างหน้า ด้วยเพลงนี้ต้องนำไปประกอบภาพยนตร์ ผมตั้งใจเขียนให้เป็นเพลงโชว์ด้วยนะครับ และสร้อยหัวเพลงพยายามคิดจะทำยังไงให้สะกดใจคนฟังตั้งแต่แรกนะครับ เป็นสร้อยหัวเพลงอีกหนึ่งชิ้นงาน ยังไม่โอเค ผมก็เลยคิดมาอีกงาน จนเป็นสร้อยหัวเพลงที่ทุกท่านเนี่ยได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งทีเซอร์ที่ปล่อยออกมามันใช่เลย ผมพยายามบ่งบอกตัวตนเรื่องราวชีวิตของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้ได้มากที่สุดนะครับ มันจะเป็นคำในเพลง ยกตัวอย่างพอสังเกตเช่น เป็น สาวบ้านนอกคอกนาคำว่าคอกนาคือคอกวัวบวกนาที่มาของทุ่งนาที่อุ๋งอิ๋งเคยมีความผูกพันมาตั้งแต่ก่อนครับก้าวมาเป็นดาราชาวดิน ส่วนคำนี้คือการที่เด็กบ้านๆในชนบทที่ได้รับโอกาสนะครับถูกผลักดันให้เป็นศิลปินจนมีชื่อเสียงโด่งดังดั่งดาราจนถึงทุกวันนี้ครับบ่ลืมปลาร้าบ่ลืมบ้านนาบ่ลืมถิ่นแน่นอนอยู่แล้วครับคำว่าปลาร้าคือสิ่งที่พูดแทนตัวของคนอีสานอยู่แล้วครับเพราะคนอีสานชอบทานส้มตำใส่ปลาร้าด้วยครับเพราะยังไงคนอีสานถึงอยู่ไกลแสนไกลก็ไม่ลืมบ้านเกิดเมืองนอนแน่นอนนะครับดอกลำดวนบ่อไลต้นคือว่าคำนี้มีในเพลงด้วยนะครับผมตั้งใจอยากจะให้เป็นเอกลักษณ์ในเพลงเพราะใช้ดอกไม้ประจำจังหวัดมาใส่ในเพลงด้วยเพราะจังหวัดศรีสะเกษมีดอกไม้ประจำจังหวัดคือดอกลำดวนครับดอกลำดวนนั้นมีความหอมมากเปรียบได้ดังชื่อเสียงที่อยู่ไหนก็มีความหอมอยากอยู่ใกล้อยากเด็ดอยากดมนะครับจนสร้างความสุขให้คนที่ได้พบเห็นโอ้โหทุกคนขนลุกมากๆคือมีความหมายทุกถ้อยคำเลยจริงๆนะครับส่วนคำว่าบ่อไลต้นบ่อไลมาจากคำว่าบ่อไลลืมบ่อไลลืมถิ่นนะครับบ่อไลป๋าซึ่งเป็นภาษาที่หยิบเอายกมาใช้โดยใช้เป็นการร้องรำนะครับส่วนคำที่ว่าบ่อไลต้นในความหมายคือดอกลำดวนบ่ลืมต้นถึงจะอยู่ต่างต้นต่างถิ่นต่างที่ก็ยังไม่ลืมต้นลืมรากเหง้าของตัวเองอยากให้ทุกคนไปชมเนื้อหาเพลงใน MV เต็มๆในโรงภาพยนตร์วันที่ 7 กรกฎาคม 2568 นี้คายอ้อทุกโรงภาพยนตร์เพชรชาวดินจากอาจารย์ตั้มณัฐรินทร์พันไทยนั่นเองครับทุกคนและนี่ครับทุกคนอาจารย์ตั้มณัฐรินทร์ได้ออกมาโพสต์หน้ายาวครับถึงความหมายเพลงนะครับที่แต่งให้กับหญิงเพชรบ้านแพงครับซึ่งอิงกับชีวิตหญิงเพชรบ้านแพงให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับทุกคนและสร้อยหัวนะทุกคนใช่ไหมฮะเป็นสร้อยหัวเพลงอาจารย์ตั้มเนี่ยก็เผยว่าโอ้โหเป็นโจทย์ยากเหมือนกันครับทุกคนที่จะแต่งยังไงให้โดนอกโดนใจแฟนเพลงครับซึ่งวันนี้อาจารย์ตั้มณัฐรินทร์ก็ทำสำเร็จแล้วครับทุกคนเนาะกับประโยคที่หลายคนเนี่ยโอ้โหชื่นชอบมากๆเลยครับทุกคนกับคำว่าเป็นสาวบ้านนอกคอกนาก้าวมาเป็นดาราชาวดินบ่ลืมปลาร้าบ่ลืมบ้านนาบ่ลืมถิ่นนะครับก่อนจะออกเสียงแสดงกล่อมใจเครื่องแบบคือชุดหมอลำหลบใจที่ช้ำไปยืนจับไมค์เสียงพิณแคนยังซ่อนเอาไว้ในหัวใจบ่เคยลืมไกลเพราะมาจากดินนั่นเองครับประโยคนี้คือเป็นหัวเพลงเนาะที่หลายคนว่าโอ้โหชื่นชอบมากๆแล้วก็เข้ากับหญิงเพชรบ้านแพงแบบสุดๆนั่นเองครับทุกคนซึ่งตอนนี้ไปปั่นวิวกันได้นะครับยอดวิวก็ทะลุแสนไปแล้วครับทุกคนแล้วก็ยังติดแฮชแท็กในมาแรงครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นเพียง teaser เท่านั้นนะ โอ้โหทุกคนอยากฟังเต็มๆเนาะบางคนบอกว่าโอ้โหแค่ teaser ก็เข้าไปฟังหลายๆรอบเนี่ย1นาทีกับ11วินาทีกันทุกคนซึ่งบอสโจยมนินทร์เนี่ยเขาทุกคนเหมือนกับแต่งมาเรียกน้ำย่อยนะให้กับแฟนๆเนี่ยอยากจะไปชมภาพยนตร์คายอ้อมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะทุกคนซึ่งแน่นอนว่าอุ้งอิงก็อยากจะชมอีกหนึ่งครั้งแล้ว แล้วก็เราเห็นในหลายสิ่งหลายๆอย่างนะทุกคนที่บอสโจกับอุ๋งอิ๋งตั้งใจทำแล้วเนี่ยเราเนี่ยเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนั่นเองครับแล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์ตั้มนครินทร์ด้วยกันแล้วกันครับทุกคนที่ออกมาเล่าเรื่องราวให้ทุกคนสำหรับการเขียนเพลงนี้ให้กับแฟนเพลงแฟนคลับเนี่ยได้รับทราบกันนะทุกคนต้องบอกว่าความหมายลึกซึ้งมากๆเลยนะทุกคนบางอย่าง ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเราก็ได้รู้จากปากอาจารย์ตั้มนครินทร์พันธ์ไทยนั่นเองนะทุกคนซึ่งแน่นอนครับเราเตรียมไปสนับสนุนกันครับในวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 นี้นะทุกคนกับผลงานเพลงเพชรชาวดินในโรงภาพยนตร์ครับหนังคายอ้อนะครับทุกคนก็อยากให้ทุกคนไปดูกันเยอะๆแล้วก็นับถอยหลังเนาะอีกไม่กี่วันเท่านั้นก็จะเป็นวันคล้ายวันเกิดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนวันที่ 13 กรกฎาคมนี้นะครับซึ่งแน่นอนเมื่อคืนนี้เขาไปดูการจัดสถานที่นะทุกคนที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับซึ่งแน่นอนตอนนี้อุ้งอิงข่าวกระแสจองตั๋วเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศน่ารักน่ารักของอุ๋งอิ๋งแล้วก็แฟนคลับนะครับแล้วก็บรรยากาศจากการเปิดตัวภาพยนตร์คายอ้อเนาะที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นให้กับทุกคนเนี่ยได้รับชมกันในวันนั้นนะทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆบอสโจก็คือจัดมีการไหว้คายอ้อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการหมอลำด้วยนั่นเองนะทุกคนก็นะมารอติดตามความเคลื่อนไหวกัน แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะทุกคน ตอนนี้ก็ครบ 210,000 ผู้ติดตามแล้วขอกราบขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยครับก็ขอให้ทุกคนที่ติดตามที่ข่าวกระแสเฮงๆปังๆรวยๆนะครับแล้วก็สนับสนุนกันแบบนี้ไปตลอดเนาะ
เดี๋ยวที่ข่าวกระแสก็ทุกคนจะเขาเรียกว่าอะไรสร้างสรรค์ผลงานเนาะกับการอ่านข่าวนะครับให้ดีที่สุดเร็วที่สุดเฉียบพลันที่สุดก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้การสนับสนุนได้ดีเสมอมาขอบคุณมากมายจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ